อาหารกระบวนการผลิตอย่างตรงไปตรงมาเพื่อทำให้ผู้บริโภคสามารถมีความรู้ในการเลือกและเข้าไปมีส่วนในการกำกับ การผลิตอาหารที่ตัวเองกินเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการผลิตความสัมพันธ์ในการผลิตที่เป็นธรรมมากขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการแบบที่มีข้อมูลที่เพียงพอ กระบวนการในการสร้างกลไกของผู้บริโภคที่เป็นอิสระนะคะการคุ้มครองผู้บริโภคไม่ควรจะอยู่ในมือของหน่วยงานราชการและผู้ประกอบการไปดูโครงสร้างคณะกรรมการกรรมการแข่งขันทางการค้า ไม่เห็นหน้าตัวแทนผู้บริโภคเลยนะคะก็เป็นตัวแทนผู้ประกอบการกับรัฐแล้วก็กรรมการชุดนี้ก็ไม่ค่อยได้ประชุม ไม่รู้จะทำหน้าที่เมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญคือการที่ผู้บริโภคจะเข้าไปมีส่วนร่วม ในการ กำกับดูแลผ่านกลไกที่เป็นอิสระของกลไกของผู้บริโภคเองซึ่งจริงแล้วมีการเสนอกฎหมายอยู่แล้วนะคะ อีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ยืนยันคำพูดที่คุณวิทูลได้พูดไปเมื่อเช้านะคะว่า เรื่องเรื่องการเลือกว่าเราจะผลิตเราจะกินอะไรเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ใช่การเมืองนะคะมันเป็นการเมืองในชีวิตประจำวันการที่เราจะสามารถมีสิทธิ์มีอำนาจในการกำหนดและมีส่วนร่วมในการกำหนด ระบบอาหารของตนเองเป็นเรื่องสำคัญผ่านกระบวนการที่ผู้บริโภคจะได้รับข้อมูลข่าวสารและผ่านความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมแล้วมีความสามารถในการต่อรองได้ระหว่างผู้ผลิตผู้ประกอบการและก็ ผู้ประกอบการ ทุกๆขนาดนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ จากประเด็น ข้อเสนอทั้งหลายแหล่นะครับ เราอยากจะไปที่ทางคุณลดาวัลย์ คำภานะครับ รองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สศชนะครับ ว่าฟังแล้วนี่ข้อเสนอของสภาพัฒน์ต่อเรื่องปฏิรูปนะครับ ระบบเกษตรกรรมที่ให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน และมีความมั่นคงทางอาหารนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณผู้จัดนะคะเราก็มาร่วมกันทุกปีแล้วก็ รู้สึกว่าผู้ฟังหรือผู้เข้าร่วมก็จะมากขึ้นทุกปีนะคะก็แสดงเห็นว่าทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของภาคเกษตรนะคะเห็นความสำคัญของที่เราจะต้องมาร่วมคิดร่วมทำในเรื่องของความมั่นคงอาหารนะคะที่คิดว่าเป็นเป็นเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะก็ต้องเรียนว่า เรื่องนี้เนี่ยนะคะในความคิดของทางสภาพัฒน์เองเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมาตลอดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะคะเรามองว่า ถ้าถ้าคนจำได้นะคะตั้งแต่แผนแปดเนี่ยเราเขียนไว้เลย นะคะมีคนตอบในแผนเลยตอนนั้นก็มีคนถามอยู่ตลอดว่าเอ๊ะมันจะทำได้ไหมเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเราก็บอกทำไม่ได้ไม่เป็นไร นะคะอย่างน้อยให้มันมีธง นะคะมีธงไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคือไม่มีก่อนหน้านี้เราไม่ได้เขียนตรงนี้ชัดเลยนะคะเราก็คิดว่าในแผนแปดต้องเริ่มแล้วนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโอเคก็ก็ไม่สามารถรู้เป้าหมายได้เพราะว่าหลายๆประเด็นที่หลายท่านก็พูดมาแล้วมันก็มีประเด็นต่างๆเหล่านี้แม้แต่ในปัจจุบันแผนสิบเอ็ดเราก็เขียนไว้ว่า ในพื้นที่ที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยคงจะต้องเพิ่มขึ้นสักปีละ ร้อยละห้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เป็นเรื่องที่ คืออยากให้มี เบนช์มาร์ก หรือเป้าไว้ในแผนนะคะเพื่ออย่างน้อยเนี่ยผู้คนที่มีความตั้งใจหรือว่ามีความคิดในทางเดียวกันในการที่จะคิดจะสร้างนะคะความสำคัญของฐานเกษตรที่เข้มแข็งยั่งยืนในรูปแบบต่างๆเนี่ยก็จะได้มีธงที่จะดำเนินการด้วยรวมทั้งเป็นสิ่งที่ทาง หน่วยหน่วยงานของรัฐนะคะเรียนคือไม่อยากพูดถึงเดี๋ยวคนว่าไปว่าแต่กระทรวงเกษตรนะคะจริงๆเนี่ยจริงๆมันเกี่ยวกับหลายกระทรวงเหมือนกันนะคะก็คงจะต้องช่วยกันดูตรงนี้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะคะฉันคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยนะตามหัวข้อที่เราบอกว่าในวิกฤตการเมืองและเศรษฐกิจเนี่ยฉันคิดว่า ในวิกฤตการเมืองตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะคะแต่สิ่งที่เราสามารถอาจจะใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสได้ก็มีหลายประเด็นนะคะประเด็นแรกเนี่ยถ้าที่ดูแล้วคือว่า ทางคณะคสช.เนี่ยเขามาให้ความสำคัญกับแผนสิบเอ็ดมากนะคะทุกวันนี้เนี่ยเราต้องมานั่งแมปปิ้งนะคะเห็นว่าอะไรที่ ในแผนที่ยังไม่ได้ทำ ใช้งบเท่าไหร่นะคะเพื่อจะให้เห็นว่าอะไรบ้างที่ต้องเข้าไปเสริมนะคะซึ่งเรื่องเกษตรยั่งยืนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วเราพบว่ามันจะต้องเข้าไปเสริมอีกจำนวนมากก็เราจะใช้โอกาสตรงนี้เข้าไปนะคะประเด็นที่สองเนี่ยในระยะนี้เนี่ยอาจจะเป็นระยะที่เราสามารถทำอะไรได้ นะคะในสิ่งที่รัฐบาลประชาธิปไตยทำไม่ได้ก็ได้นะคะเพราะนั้นก็ต้องต้องต้อง คิดในบางเรื่องนะคะที่ที่เป็นประโยชน์นะคะและใช้โอกาสอย่างเช่นเรื่องกฎหมายนะคะก็มีการพูดถึงว่า จริงๆเนี่ยวันก่อนคุยกันเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนข้าวอะไรต่างๆนะคะก็มองว่า กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยต้นทุนค่าเช่าเนี่ยแพงมาก บางแห่งรายงานมาว่าครอบละ ห้าพัน ก็นึกไม่ออกว่าถ้าครอบละ ห้าพัน นะคะชาวนาเกษตรกรจะได้กำไรได้อย่างไรถ้าแพงขนาดนั้นนะคะมันจะขึ้นมาเรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่า ในในในปกติอาจจะทำได้ยากในเรื่องการควบคุมค่าเช่าตอนนี้ก็เริ่มมาคิดตรงนี้ว่าเอ๊ะกฎหมายมันน่าจะปรับปรุงไหมกฎหมายในเรื่องค่าเช่านากฎหมายในเรื่องของกฎหมายที่ดินเนี่ยนะคะอาจจะต้องมาคิดเรื่องนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยคิดว่า ถ้าเราคงทราบกันดีว่าถ้าในปกติเนี่ยการแก้กฎหมายลักษณะนี้เนี่ย ยากนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสอันหนึ่งนะคะที่คิดว่าก็เราคงจะต้องดูวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยนะคะ สำหรับประเด็นที่ที่ที่อยากจะจะพูดให้เห็นนะคะก็คือว่า ในในแนวคิดของทางสภาพัฒน์เองเนี่ยในฐานะที่ว่าขณะนี้เนี่ยเราก็พยายามจะทำทั้งในการเตรียมแผนสิบสองในการที่จะเตรียมประเด็นในเชิงนโยบายเนี่ยนะคะเราก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ตลอดนะคะในเรื่องของ เราเคยเป็นเจ้าภาพเรื่องเกษตรอินทรีย์ในแผนแรกแต่หลังจากนั้นเราก็เห็นว่า ในมันคีย์มันนั่งอยู่ที่หน่วยปฏิบัติเราก็ได้ มูฟให้ทางหน่วยปฏิบัติไปนะคะแต่คิดว่าแต่ว่าถามว่าเราทิ้งไหมไม่ได้ทิ้งนะคะตอนนี้เราก็มีระเบียบสำนักนายกอยู่อันหนึ่งนะคะในเรื่องเกษตรยั่งยืนซึ่ง เราก็คิดว่าอันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นอันหนึ่งที่จะเป็นช่องทางที่เราจะสามารถขับเคลื่อนในเชิงนโยบายได้ขณะนี้ต้องเรียนว่าเรามีการศึกษาอยู่ชิ้นหนึ่งที่อยู่ในระหว่างการศึกษานะคะในเรื่องของโครงการที่จะพัฒนาฐานการผลิตเกษตรและ การเกษตรให้เข้มแข็งและยั่งยืนนะคะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่จะเป็น input ที่เราคาดหวังว่าจะเป็น input ในการที่เราจะได้ข้อเสนอดีๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีการออกไปคุยนะคะใน เรียกว่าทุกภูมิภาคเนี่ยนะคะข้อเสนอที่เป็นประเด็นที่จะมาเสนอนะคะทางทางผู้บริหารของประเทศนะคะในเชิงนโยบายเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะเราถือว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าฐานเกษตรซึ่งเป็นเรื่องของคนจำนวนมากเนี่ย ผุพังหรือว่าไม่เข้มแข็งซะแล้วเนี่ยมันก็คงจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่า ในการ ที่เราได้ประเมินเบื้องต้นเนี่ยเราพบว่าจริงๆแล้วนะคะภาคเกษตรเราเนี่ยมีเรียกว่าความเสี่ยงหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะขออนุญาตไปสไลด์ที่สามค่ะขออนุญาตสไลด์ที่สาม กลับไปสไลด์ที่สามดูตรงไหนคะอ๋อโทษทีโอ้โทษ ค่ะโอเคโอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะอ๋อลืมไปว่ามีอยู่ในมือตัวเอง โทษนะคะ ค่ะ ในสไลด์ที่สามเนี่ยนะคะเราคิดว่าในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยภาคเกษตรเราเนี่ยมีปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องมากมายนะคะอยู่ที่ว่าเราเองเราจะเตรียมพร้อมอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะนี่นะพูดกันเยอะในเรื่องของ เอ อี ซี นะคะเราจะสู้กับผลผลิตเกษตรถูกราคาถูกจากประเทศเพื่อนบ้านได้หรือไม่นะคะมีการวิเคราะห์ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเอาง่ายๆค่าแรงเนี่ยนะคะเราก็ต่างเขาเยอะเราในค่าแรง จริงๆเนี่ยเทียบเคียงกับประมาณมาเลเซียในขณะที่ประเทศข้างๆเราเนี่ยเขาก็จะประมาณต่ำกว่าเราเนี่ยนะคะ สามสี่ เท่าก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมี ความที่ว่าต้องมีความสามารถในการแข่งขันนะคะในเชิงที่จะนะคะแข่งขันได้เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะจำเป็นความจำเป็นนอกนั้นเรื่องทรัพยากรสิ่งแวดล้อมก็ไม่ค่อยจะอำนวยกับเราเท่าใดนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่เหล่านี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นฐานทรัพยากรที่ร่อยหรอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกติกาใหม่นะคะหัวหน้าครอบครัวเกษตรอายุเยอะอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นประเด็นในอนาคตของภาคเกษตรเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข่งขันการแข่งขันมั่นคงอาหารนะคะมั่นคงในอาชีพของของเกษตรกรรมนะและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถึงว่านะคะว่าจากจุดเหล่านี้เนี่ยนะคะเราคงถึงจุดหนึ่งที่เราคงจะต้องมาพูดถึงว่าเอ๊ะประเด็นไหนบ้างที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญในการปฏิรูปนะคะกับภาคเกษตรซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่เราเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็คิดว่าคงจะต้องมีการพูดคุยกันนะคะดูตัวเลขนิดนึงนะคะถ้าดูเทียบนะคะย้อนตั้งแต่แผนต่างๆเป็นต้นมาอันนี้เราเอาตัวเลขตั้งแต่แผนห้ามาจะเห็นว่า โกรธนะคะผลิตภาพของภาคเกษตรเราเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าถ้าเป็นตัวเลขในเชิงตัวเลขแล้วก็ติดลบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะให้เห็นว่าเราเองเนี่ยเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องดูว่าประเด็นไหนที่เราอยากจะ นะให้มีนะคะประการปฏิรูปเกิดขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นแรกก็คงจะต้องพูดถึงว่าเรื่องฐานทรัพยากรนะคะฐานทรัพยากรเนี่ยก็คงจะต้องมีการปฏิรูปแน่นอนนะคะเพราะว่าการเข้าถึงในฐานทรัพยากรของเราก็ยังมีปัญหานะคะเมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องที่ดินอะไรต่างๆนะคะเรื่องการวิจัยพัฒนาเรื่องการส่งเสริมนะคะก็ต้องมีการปรับนะคะเพราะว่าจะทำแบบเดิมก็คงไม่ได้นะคะอันนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมานั่งคุยกันนะคะหน่วยงานปฏิบัติกับหน่วยงานวางแผนการจัดการองค์ความรู้นะคะโครงสร้างพื้นฐานนะคะจะทำแบบเดิมก็คงจะไม่ได้ละนะคะแต่ที่สำคัญคือสวัสดิการนะคะที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความเรียกว่าเชื่อมั่นนะคะหรือว่ามีความภาคภูมิใจในการที่เราจะอยู่ในภาคเกษตรเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องถามว่าใครจะผลิตอาหารให้เรารับประทานหรือเรายังคงความเป็นประเทศผู้ส่งออกอาหารในอนาคตได้หรือไม่นะคะ นะคะ ค่ะ นะคะถัดไปนะคะประเด็นถัดไปนะคะคือปฏิรูปในเรื่องการผลิตและการตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะเราอาจจะต้องมาดูนะคะตั้งแต่กระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นนะคะความเหมาะสมของพื้นที่นะคะความเข้มแข็งขององค์กรเกษตรกรนะคะเรื่องมาตรฐานนะคะเรื่องหลักประกันรายได้ของเกษตรกรนะคะความเสี่ยงต่างๆก็คงจะต้องมาสร้างระบบที่จะ ดูแลในเรื่องนี้เพราะรวมทั้งสิ้นการที่จะ ทำไปสู่การพึ่งพาตัวเองได้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกษตรกร ที่เป็นเกษตรกรรายย่อยนะคะ การเตรียมพร้อมสู่ประชุมอาเซียนนะคะอันนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กตอนนี้มีคณะกรรมการเกี่ยวกับอาเซียนขึ้นมาแล้วนะคะเรื่องเกษตรก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องมานั่งคิดกันนะคะว่าเราจะเตรียมพร้อมของภาคเกษตรอย่างไรนะคะที่แน่ๆเนี่ยนะคะคือการความสามารถในการแข่งขันเราที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องของวิจัยพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิจัยพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พัฒนาพันธุ์เรื่องการแปรรูปน่าจะเป็นจุดที่เราคงจะต้องมีการเรียกว่ามาปฏิรูปกันนะคะเรื่องของ โซนนิ่งนะคะที่จะมองในประเด็นของความ สอดคล้องกับศักยภาพนะคะเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆนะคะรวมทั้งเรื่องของการที่จะ พัฒนาไปสู่นะคะการเกษตรที่มีความยั่งยืนมากขึ้นแต่ที่สำคัญเนี่ยนะคะที่เราอาจจะลืมไปนะคะแต่ว่าทางคสช.ให้ความสำคัญมากคือเรื่องของสถาบันเกษตรกรนะคะระบบเกษตรกรซึ่งอาจจะต้องมาปฏิรูปกันนะคะว่าสหกรณ์หรือกลุ่มต่างๆนะคะซึ่งหลายกลุ่มมีความสำเร็จหลายกลุ่มที่มีความเข้มแข็งเนี่ยจะมาเป็นแบบอย่างช่วยให้เกษตรกรนะคะได้มีโอกาสมากขึ้นหรือไม่อย่างไรฉันคิดว่าเป็นประเด็นที่คงจะต้องหยิบยกมาพูดกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาที่จำกัดต้องขออนุญาตว่านะคะสิ่งที่สภาพัฒน์เห็นเนี่ยนะคะก็เห็นว่าภาคเกษตรเรามีความเรียกว่าความเสี่ยงในหลายประเด็นนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เราเชื่อว่าเมื่อเป็น เอ ซี นะคะเราจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากซึ่งบางคนบอกว่าจะมากอย่างคาดไม่ถึงเลยเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราต้องเตรียมพร้อมตรงนี้นะคะเตรียมพร้อมได้การเปลี่ยนธรรมดาอาจจะไม่ไม่ไหวไม่ทันอาจจะต้องมีการปฏิรูปในแต่ละจุดนะคะซึ่งจะต้องมีการเอ่อเรียกว่าหยิบยกในเชิงนโยบายแล้วก็มีการที่จะทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบนะคะดิฉันคิดว่าภาคตัวเกษตรกรเองเนี่ยมีความพร้อมนะคะอยากจะปฏิรูปอยากเห็นอะไรที่มันเป็นประโยชน์และสามารถที่เราจะยืนได้นะคะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้และสร้างความแข็งต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะบทบาทภาครัฐภาคเอกชนนะคะภาคเกษตรกรนะคะหรือแม้แต่บทบาทของชุมชนต่างๆเนี่ยก็จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นการปฏิรูปของภาคเกษตรจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราคงจะต้องมาคิดกันต่อไปค่ะขอฝากประเด็นไว้อย่างนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่เราอาจจะไม่มีเวลาพอสำหรับการซักถามแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาถามแลกเปลี่ยนในช่วงห้องย่อยต่อไปนะครับผมอยากจะจบด้วยคำสองสามคำนะครับเมื่อเช้าเราพูดถึงเรื่องอะไรครับ ความมั่นคงอาหารการปฏิรูปนะครับคุณวิทูลพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยเท่ากับความมั่นคงอาหารทำให้ผมนึกถึงนักปรัชญาการเมืองท่านหนึ่งคือรุสโซนะครับชองชาร์กรุสโซพูดถึงเรื่องสิ่งที่เรียกว่าอะไรคือรากฐานหรือแก่นของเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเจตจำนงร่วมของสังคมนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยใช่หรือไม่ว่าที่เรากำลังห่วงว่าระบบเศรษฐกิจและกลไกณขณะนี้นะ พวกเรามีความเป็นห่วงในเรื่องของการผูกขาดนะครับงั้นเจตจำนงร่วมที่เราอยากจะเห็นนั่นคือเราทำไงให้ระบบอาหารทั้งหมดนะครับของบ้านเราของประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบที่เพื่อตอบประโยชน์ของสาธารณะนะครับไม่ว่าจะฐานทรัพยากรกลไกการผลิตกลไกการจัดสรรอาหารนะครับกับกระบวนการทั้งหมดต่างๆทีนี้การทำให้ประโยชน์สาธารณะมันคืออะไรครับหลายๆท่านที่สะท้อนกันมาเราเห็นว่ามันต้องตอบโจทย์ทั้งเรื่องความยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นนิเวศสุขภาพทรัพยากรเศรษฐกิจสังคมมันต้องตอบประสิทธิภาพ การผลิตที่มีประสิทธิภาพการกระจายที่มีประสิทธิภาพการบริโภคที่มีประสิทธิภาพและมันต้องตอบอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับก็คือความเป็นธรรม ยั่งยืนประสิทธิภาพและความเป็นธรรมกลายเป็นประเด็นที่แยกขาดกันไม่ออกนะครับจากประเด็นเหล่านี้เราเสนอกันว่าเราต้องคิดถึงหลายมุมด้วยกันเช่นการกระจายหรือการเพิ่มอำนาจให้กับเกษตรกรผู้บริโภคนะครับเราต้องคิดถึงเรื่องของความรู้นะครับที่ผ่านมาแล้วพูดถึงปัญหาการจัดการในเชิงความรู้เช่นจัดการดินผิดการจัดการน้ำผิดการจัดการเกษตรผิดนะครับเราต้องพูดถึงเรื่องการจัดการที่บูรณาการนะครับอันนี้นำไปสู่เรื่องของแนวคิดที่จะต้องก้าวหน้าไปกว่าระบบกลไกที่ย่ำแย่แบบเดิมนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องอาศัยพลังความตื่นตัวความ แอคทีฟของทั้งผู้บริโภคเองเกษตรกรเองนะครับเพื่อที่จะทำให้นะครับเป้าหมายหรือเจตจำนงร่วมของพวกเรานะครับประสบผลขึ้นจริงครับคืออาหารเป็น เพื่อประโยชน์ของชีวิตของพวกเราทุกๆคนครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะคะรวมทั้งผู้ดำเนินรายการ ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณวิทูลเลี่ยนจำรูนนะคะผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีมอบของที่ระลึกให้ผู้ร่วมเสวนาทุกท่านค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะเป็นปลา ของที่ระลึกเป็นปลา ปลาเค็มใช่ไหมคะปลาเค็มจาก <laughs> ปลาแห้ง จากจากจากชุมชนจากกลุ่มคนจับปลานะคะประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เชิญเชิญด้านเชิญตรงกลางได้ค่ะ เขานี่ไม่เชิญเชิญเชิญ ค่ะ เริ่มจากท่านแรกนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดวงมณีเลาวกุลค่ะ <laughs> รบกวนมอง ท่านต่อไปนะคะ คุณวิทูลปัญญากุลค่ะ ท่านต่อไปค่ะคุณชูเกียรติบุญมีค่ะ คุณกิ่งกรนรินทรกุลนะคะ มอบแล้วก็จะเอาคืนค่ะ <laughs> แล้วก็ อาจารย์ดรกฤษดาบุญชัยค่ะ แล้วก็ ท่านรองศาสตราจารย์ดรอ๋อ ค่ะ ขออภัยค่ะท่านนายแพทย์ปัฐพงศ์นะคะแล้วก็ อาจารย์บำเพ็ญค่ะ คุณลดาวัลย์ คำภานะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะคะ ลำดับต่อไปเราจะพักรับประทานอาหารกลางวันนะคะแต่อย่าอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะเดี๋ยวขอขออนุญาตชี้แจงกำหนดการตอนบ่ายสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนบ่ายจะแบ่งเป็นสองห้องย่อยนะคะห้องห้องแรกก็คือห้องที่หนึ่งคือห้องนี้นะคะเป็นเรื่องนโยบายการผลิตและการตลาดข้าวที่ยั่งยืนค่ะเป็นการร่วมเสวนา เกี่ยวกับเรื่องการผลิตและก็การตลาดข้าวของ กลุ่มดำเนินรายการโดยอาจารย์ ประภาสปิ่นตกแต่งนะคะแล้วก็ห้องที่สองเรื่องการผลิตและการตลาดข้าวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจะเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ผลิตข้าวนะคะเป็น จะมีการ ร่วมเสวนากันอยู่ที่ห้องสองศูนย์หนึ่งถ้าห้องสองศูนย์หนึ่งไม่พอนะคะจะถ่ายทอดสดไปที่ห้องสองศูนย์สองที่อยู่ข้างๆกันนะคะค่ะถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเสียเวลานะคะเชิญรับประทานอาหารกลางวันสักบ่ายโมงครึ่งนะคะเราจะเริ่มเวทีต่อไปค่ะ อาหารกลางวันวันนี้นะคะนอกจากจะเป็นอาหารที่ทางมหาวิทยาลัยจัดเตรียมให้แล้วนะคะยังมี